สวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับโอ้ยช่างตัดผมนี่จอนด้วย
ใช่ครับ จอนครับผม
จอนไม่ค่อยมีแต่หนวดหึ่มเลยนะ <laughs> ส่วนใหญ่ตัดผมที่พี่บอกเป็นอาชีพตัดผมเนี่ยตัดผมแบบไหนแบบเลโทรหรือว่าเป็นแบบ
แบบวินเทจก็ได้ครับวินเทจแบบแกะลาย
วินเทจ แต่งลายผมอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่ครับผมแกะลายผม
อ๋อวัยรุ่นวัยรุ่นหน่อย
ครับผม
ครับ
วันนี้พวกเราคงได้ดูโชว์เกี่ยวกับการตัดผมหรือเปล่าคะ
ใช่ครับผมเป็นแบบว่าที่ แกะลายผมครับ
อ๋อ
เป็นโชว์ที่ไม่เหมือนใครแน่นอนครับ
ครับ
จะมาทำลายบนศีรษะพี่หอยหรือเปล่าคะ
ผมท้าให้จอนแกะลายคนดัง
ครับผม
บนศีรษะตัวเองครับ
โอ้
นี่คือการตัดผมตัวเอง
เฮ้ยอันนี้ยากอันนี้ยาก
โอ้โหจะทำไงอะ
แล้วยิ่งกว่าตัดผมคือต้องแกะลายเป็นหน้าคนดังบนศีรษะตัวเอง
แล้วส่องกระจกอะอย่างเงี้ย
นี่แหละครับคือความยาก
เฮ้ยอันนี้ถือว่า
แล้วคนดังคนนั้นคือพอแกะเสร็จเราก็ต้องรู้ว่าเป็น
ผมดิว
กรรมการต้องดูออก
ใคร
นี่คือเรา fast speed นะครับ จากผมยาวนะครับจอนเขาใช้กระจกส่องตลอดเวลาครับ นี่คือใช้แบตเตอเลี่ยนด้วยนะครับและนี่คือเริ่มลงลายแล้วครับ
เนี่ยเปลี่ยนมือทำด้วย
ขวาได้ซ้ายได้อย่างเงี้ยเห
โอ้บางที
ขวาได้ซ้ายได้
รอ
ก็ไปซ้ายบางทีก็ไปขวา
ใช่ครับผม
โอ้นี่คือต้องใช้สองมือเลยครับ ภาพ fast speed นะครับเป็นการยืนยันว่าไม่มีใครมาช่วยนะครับ เวลารวมทั้งหมดนะครับ2 ชั่วโมงครึ่งครับ คือมันกลับด้านใช่ไหมจอน
ใช่ครับผม
มันกลับด้านเราคือต้องมองกระจกข้างหน้ามองกระจกข้างหลัง
ใช่ครับผม
ผสมผสานกันนะครับมันยากมากนะมันคือการเอี้ยวอะ
แล้ว ในมือคือแบตเตอเลี่ยนด้วยนะครับมันแบบ
แบตเตอรี่ครับ มันคือการเอี้ยวอะเอี้ยวมาแบบค่อยๆสร้างลายบนศีรษะตัวเอง เดี๋ยวกรรมการจะต้องทายแล้วครับจอน
ครับผม
กังวลใจไหมว่ากรรมการจะทายไม่ถูก
กังวลนิดนึงครับ
เฮ้ย
จอนครับเราจะผ่านหรือไม่ผ่านเนี่ยพอหันมาปุ๊บเนี่ยกรรมการตอบได้ว่าคนดังคนนี้คือใครกลับหลังหันครับ คนดังครับ
ผมว่าเป็นเอลวิสครับ
โตบอกว่าเอลวิสนะครับครูตอบว่า
เอลวิสค่ะ
พี่หอยครับเปลี่ยนไหมครับ
อะ ไม่เปลี่ยน จอห์นเลนนอน
โอ้ยเขาไม่คิดจะถูกเลยเหรอคะ
คนนี้คือ
จอห์นเลนนอน
และคนดังคนนี้ก็คือ เอลวิส เพรสลีย์ครับ
กูเก่งกูเก่ง
ทำอะไรอยู่คะตอนนี้
เปิดร้านตัดผมครับ
ร้านทำผม
อ๋อเป็นช่างตัดผมเหรอคะ
ใช่ครับผม
ทำมานานยังคะ
30 กว่าปีแล้วฮะ
คือแล้วจากตัดผมปกติเนี่ยมาเปลี่ยนเป็นแกะลายเนี่ยได้ยังไงคะเพราะอะไร
มันรู้สึกว่ามันตัดผมทรงปกติมันเฉยๆแล้วฮะ
เบื่อแล้ว
มันต้องมีอะไรที่มันให้มันดูเป็นศิลปะขึ้นมา
เข้าสู่ภารกิจหลักครับ ท่านคณะกรรมการครับอยากได้ แบบประมาณไหนครับ
คราวนี้อยากได้แบบเป็นหน้าคนเลยค่ะอยากได้ภาพเหมือนอะ
หน้าคนเป็นภาพเหมือน
ได้ครับ
พี่หนุ่มไหวไหมครับ
ไหวครับ
ให้เวลา3 ชั่วโมง พี่หนุ่มครับเชิญสู่ห้องพิเศษของเราครับเชิญครับ เดี๋ยวเราให้ไปอยู่ในห้องที่มีสมาธิเต็มที่ครับซึ่งหน้าคนเนี่ยมันจะมี detail รายละเอียดของคิ้ว
ครับ
ตาโครงหน้าจมูกปากจะยากและต้องใช้เวลา
ตอนนี้อาจารย์หนุ่มเข้าไปที่ห้องซึ่งทีมงานจัดเตรียมขึ้นเป็นพิเศษ และได้เริ่มลงมือแกะลายผมให้กับคนที่ทางทีมงานเตรียมไว้ให้ครับโจทย์แกะลายผมรูปหน้าคนให้เหมือนที่สุดภายในเวลา3 ชั่วโมง โจทย์นี้ไม่ง่ายเลยนะครับ แล้วอาจารย์หนุ่มจะสร้างสรรค์ผลงานออกมาเป็นแบบไหนต้องติดตามกันครับ อาจารย์หนุ่มยังคงสร้างสรรค์ผลงานด้วยความพิถีพิถัน และเราเริ่มเห็นลวดลายต่างๆเพิ่มมากขึ้นแล้วล่ะครับ คุณผู้ชมครับตอนนี้ดูเหมือนว่าการแกะลายผมรูปหน้าคนที่อาจารย์หนุ่มใช้เวลาเกือบ3 ชั่วโมงจะเสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับผลงานจะออกมาเป็นอย่างไร เราไปชมพร้อมกันที่ด้านในสตูดิโอครับ
ผมว่า ได้รับ inspire จากอะไรสักอย่างแน่เลย
ท่านคณะกรรมการครับโจทย์ที่เราให้คือเป็นหน้าคน
ค่ะ
หันกลับมาแล้วท่านบอกว่านี่ใช้หน้าคนไหม กลับหลังหันครับ
เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ย
โอ้ ใช่อะปรบมือ
หน่อยต้องยิ้ม ต้องยิ้มถึงจะเหมือน
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
เชิญครับ ที่ท่านผู้ชมกับท่านคณะกรรมการได้ดูเนี่ยเป็นแค่ช่วงเวลาน้อยๆเพราะเวลาเรามีไม่เยอะแต่ว่าเรามีช่องทางออนไลน์ชมได้ทาง YouTube ของ Superjeew Official นะครับทุกสัปดาห์จะมีคลิปใหม่ๆฝากช่วยกด Subscribe ด้วยนะครับ